สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ <coughs> อยู่กับช่อง YouTube นะครับผม ZADNAT นะครับ <coughs> ตอนนี้เรา <coughs> โอ้คันคอ อยู่ในโหมดซิงเกิลนะครับผมเดี๋ยวเรา warm single สักตาหนึ่งนะครับ แล้วค่อยไป อ่าเข้าสู่โหมดทีมนะครับผม สำหรับใครที่ชอบนะครับคลิปวิดีโอไหนก็ คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผม ตาแรกนะทุกคน <coughs> เกือบตายอะครับผม ยิงมาห้าร้อยครับ โอ้โหไม่ตายเลยครับ เพื่อโอ้โหได้ฟรีมาตัวหนึ่ง <coughs>
Double kill.
เพื่อเรียบร้อย <coughs> เดี๋ยวค่อยไปเข้าทีมนะครับทุกคนเดี๋ยวขอ warm single สักตาหนึ่งก่อนนะครับผม ระเบิดดีไว้ โอ้โหไม่โดนเลย อู้เรียบร้อยเลย
Double kill. Special point.
ค้างเฉย
Double kill.
โอ้โห
Special point.
เรียบร้อยทุกคนอ่ะเดี๋ยววันนี้ซิงเกิลแค่นี้แล้วครับผมเดี๋ยวเราไปต่อทีมกันเลย let's go เอาล่ะครับผมทุกคนเดี๋ยวลุยทีมกันต่อเลยครับเมื่อกี้ซิงเกิลไปแล้วเนาะ จัดไป <coughs> ใครที่ชอบคลิปวิดีโอไหนก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผม
จงไปถึงจุดหลบหนีภายในเวลาที่กำหนด
เรียบร้อยครับผม โอ้วิ่งเพื่อนวิ่ง
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
<laughs> โอเคทุกคน เฮ้ยทำไมมันตายง่ายจังวะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
<laughs> มันซาก
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
เรียบร้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เจ็ดคิวแล้วครับ
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
แตกมาวะ
เอาเลยหนาไปกิน
อะไร อยู่หน้าของ
เอาเลยหนาไปกิน
น่าเจอ โอ้โหไม่ตายครับโคตรซากเลย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
โอ้โห ซากมากอะครับทุกคน
เอาเลยหนาไปกิน
Special point.
เรียบร้อย ปีตัวแล้วครับผม ออกเลย
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
อืม ตาย
เอาเลยหนาไปกิน
อืม
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
<laughs> นี่มันเซียนวิ่งชัด
เอาเลยหนาไปกิน
ๆยังไงวัยรุ่นเรียบร้อย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามาหกวินแล้ว
โอเคยัดเลยพี่
เออ
เอาน้อยหนาไปกิน อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว ศัตรูว่อง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้โห เจ็ดวินแล้วครับผม ไวจัดเลย
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
<coughs> เย้จะจบไปแล้ว
เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน
เฮ้ยแลกเฉยเลยอะหน้าคอม โอ้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
วิ่งเข้ามาช่วยมาหน่อยดิวิน
เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน
แป๊บนะพี่วินหลุดอ่ะ มันเด้งดับไฟอีกแล้วเป็นไรวะเนี่ย
ตัวเดียว โอ้โห ทุกคน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
จังหวะนี้
เอาน้อยหนาไปกิน ไปดีเถอะเพื่อน เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน
โอ้โห ทุกคนเรียบร้อยเลย
พ่ายแพ้
อุ้ย เรียบร้อยหนึ่ง โอ้โห เอาหน่อยเอาหน่อยสองตัว หนึ่งปีหนึ่ง เรียบร้อย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
<coughs> ยังต่อลมหายใจได้ครับ
เอาน้อยหน่าไปกิน
Double kill.
ตัวเดียว เรียบร้อยหายสาม มาหน่อยดิโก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  โอ้หายสี่โอเคทุกคนเรียบร้อยนะครับผม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ยี่สิบสี่ คิว แป๊บเดียวเองอะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลากันก่อนสวัสดีครับ